เริ่มรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคน รักในสายงานด้านสัตวศาสตร์ค่ะแล้วก็มีความอยากที่จะพัฒนาพัฒนาตนเองอะค่ะในด้านของกระบวนการเลี้ยงสัตว์ต่างๆรวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอะค่ะเข้ามาผลิตสัตว์เพื่อลดแรงงานลดต้นทุนค่ะแล้วก็ลดระยะเวลาการเลี้ยงค่ะ หนูชื่อนางสาวน Nopkhao Promin นะคะชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะปัจจุบันเป็นนักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาสัตวศาสตร์วิชาเอกสัตว์ปีกค่ะ ในตอนที่หนูเรียนในระดับปวสนะคะสิ่งที่หนูได้คือการปฏิบัติที่ แม่นยำค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าเก่งในด้านปฏิบัติมากขึ้นค่ะแต่ที่หนูเลือกที่จะต่อระดับปริญญาตรีนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากส่งเสริมตนเองในด้านของทฤษฎีให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆอะค่ะมาใช้เพื่อให้ปศุสัตว์ของเราอะค่ะก้าวทันโลกค่ะ การที่ได้ไปเรียนที่แม่โจ้นะคะก็รู้สึกว่าเราได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆมากแล้วก็ได้รับการส่งเสริมในด้านของการฝึกงานในบริษัทชั้นนำของประเทศค่ะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงการผลิตสัตว์ในด้านอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่ะ วันที่เลือกไปเรียนก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเราเองอะค่ะจะทำได้ดีไหมแล้วก็จะได้อย่างที่ตนเองคาดหวังไหมค่ะแต่พอเราได้ไปเรียนจริงรู้สึกว่าได้เกินคาดค่ะพี่ แล้วก็ได้มากกว่าที่หวังไว้น้องคิดว่ามันเป็นกำไรให้กับชีวิตมากๆเลยที่เลือกเรียนสายสัตวศาสตร์ค่ะ ค่ะบรรยากาศกับเพื่อนๆทุกคนมีความสนุกมากนะคะเพราะว่าเรามาจากต่างต่างภูมิภาคค่ะเราจะในด้านของภาษาด้วยแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ในแต่ละภาคค่ะต่างกันรวมถึงจุดเด่นหรือว่าปศุสัตว์ที่เลี้ยงก็ต่างกันจะมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆอะค่ะมากขึ้นน้องรู้สึกว่าในด้านนั้นนะคะทำให้เราได้พัฒนาตนเองไปด้วยแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากผู้ จะเป็นว่าผู้เชี่ยวชาญที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นจริงๆเลยค่ะ หนูได้รับรางวัลยุวสัตวบาลดีเด่นนะคะ หนูรู้สึกภาคภูมิใจมากที่เราได้สะสมผลงานในด้านสัตวศาสตร์อะค่ะในตั้งแต่ระดับปวชยันปัจจุบันนะคะเราได้นำผลงานเหล่านั้นนะคะมา present แล้วก็คณะกรรมการคัดเลือก รู้สึกว่ามันภาคภูมิใจมากที่เขาได้เห็นความสำคัญของเราแล้วก็เชิดชูให้เราได้เป็นยุวสัตวบาล อยากให้รางวัลตรงนี้ค่ะเป็น จุดที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่เรียนในสายสัตวศาสตร์อะค่ะได้พัฒนาตนเองเก็บรวบรวมผลงานของตนเองแล้วก็เห็นคุณค่าในงานทุกงานที่เราได้ทำอะค่ะว่ามันมีประโยชน์มากๆค่ะ การเรียนสายสัตวศาสตร์เราก็เป็นผู้ผลิตที่สำคัญนะคะ อยากให้เห็นความสำคัญเพราะว่าเราเป็นผู้ผลิต แล้วหนูก็มีความคิดที่อยากจะผลิตสัตว์ให้ปลอดภัยได้กำไรแล้วก็ไม่ยากจนนะคะ สายงานนี้เราสามารถร่ำรวยได้ แล้วก็ไปด้วยความสุขแล้วก็การรักในสายอาชีพของตนเองค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับสายเกษตรทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงสัตวบาลของเราค่ะ มันมีความสนุกมากกว่าการเลี้ยงสัตว์ค่ะ